สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ Take your time ครับ Take your time
อีกหนึ่งรางวัลของคุณไบร์ท
สวัสดีครับ
บายบายสวัสดีครับ ไปเนาะไปเนาะ อ่ะ
ไปเขาวันนี้มารับรางวัล
รับรางวัล
ครับ ใช่ครับวันนี้ ได้รับรางวัล Thailand's Global Star ครับก็เป็นเหมือนจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง GQ มอบรางวัลนี้ให้กับ ให้ในงาน GQ Thailand ครับผมก็ดีใจมากๆครับรู้สึกได้รับเกียรติ สุดๆเลยเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆครับผม
ช่วงนี้เหมือนเดินสายรับรางวัลอะไรค่อนข้างจะเยอะเนาะสำหรับไบร์ท
ใช่ครับใช่ครับเดือนที่แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเดือนที่แล้วน่าจะ3รางวัลเดือนนี้ก็อันนี้เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่รับในประเทศไทยครับ
ครับ
ก็ ดีใจแหละผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอีกเขาเรียกมันเป็นเหมือนกำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงานที่เราทำเนี่ยมันมีคนมองเห็นแล้วมันได้รับการยอมรับแล้วมันก็มีเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจด้วยให้เราเหมือนแบบตั้งใจทำงานเพื่อจะได้ไปมอบความสุขให้กับผู้คนครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เราเดินสายรับรางวัลเลยไว้
ครับ อะไรขอโทษครับผมไม่ค่อย
เดินสายรับรางวัล
อ่า ก็ดีใจครับดีใจอย่างที่บอกคือ เขา เขาเรียกว่าอะไรเขาให้เกียรติได้รางวัลเราก็อยากไปแล้วอยากรับรางวัลครับจริงๆทุกๆรางวัลที่มีโอกาสได้รับมาก่อนหน้านี้ด้วยผมก็อยากไปรับรางวัลด้วยตัวเองตลอดแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนเป็นปีที่ผมแบบจัดการกับคิวตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานรับรางวัลมากขึ้นครับ
ครับ
เหมือนแฟนๆเหมือนทำแบบตู้ให้
ครับ
รางวัลเราอ่ะใส่เอารางวัลเราอ่ะไปใส่ตู้เต็ม
มาใส่ตู้เป็น
อ๋อ <laughs> ใช่ๆๆผมไปกดไลค์มาเหมือนกันผมรู้สึกว่าแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวผมเองคือเดี๋ยวที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบที่ออฟฟิศก็ตามเดี๋ยวผมก็คงจะหามุมที่แบบวางรางวัลที่มันแบบน่าภูมิใจพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นกราฟิกให้ก่อนก็ดูเป็นไอเดียดีครับ
แล้วนะ ของจริงเต็มตู้หรือยัง
เต็มตู้ไหมไบร์ท
ตอนนี้ยังไม่มีตู้ครับ ตอนนี้ทำอยู่อะตอนนี้ทำตู้อยู่ แต่รางวัลเราเก็บไว้เป็นอย่างดีครับผม
ต้องทำตู้ใหญ่ขนาดไหนอะไว้ถ้าเดินสายรับรางวัลเยอะขนาดนั้น
เออ
<laughs> ผมว่าถ้าอาจจะมีที่บ้านตู้หนึ่งที่ออฟฟิศตู้หนึ่งเลยน่าจะโอเคครับ
แล้วแบบมีเรื่องน่ายินดีได้รับรางวัลแล้วอ่ะปีนี้จะให้รางวัลอะไรตัวเองบ้างไหมเอ่ย
ครับ จริงๆปีนี้ให้รางวัลตัวเองไปแล้วครับจริงๆก็ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสเหมือนซื้อรถยนต์คันใหม่ให้ตัวเองคือไม่ได้ซื้อรถยนต์ให้ตัวเองนานมากแล้วซื้อคันแรกนี่คือเมื่อประมาณแบบ ปีหนึ่งเลยอะประมาณแบบ5-6 ปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เหมือนได้ซื้อคันใหม่ให้ตัวเองก็รู้สึกว่านั่นเป็นรางวัลให้ตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไปด้วยแหละครับ
เป็นของขวัญใหญ่
ชิ้นใหญ่ครับ ใหญ่ประมาณนึงก็ฟรีไปเหมือนกันแบบว่า ก็ต้องตั้งใจทำงานต่อครับติดต่องานได้ครับ
ปีหน้าเหรอ ปลายปีหน้า
<laughs> ครับ
วางแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ปีหน้าใช่ไหมครับปีหน้าตอนนี้ก็จริงๆค่อนข้างแน่นๆเลยครับจริงๆปีหน้ามันก็มีเรื่องของผลงานเพลงที่เราได้วางไว้แล้วด้วยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของทัวร์ fan meeting ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคิดว่าปีหน้าสำหรับคนที่คิดถึงผลงานการแสดงก็คิดว่าน่าจะมีผลงานที่จะถ่ายทำในปีหน้าให้ได้ดูกันแต่คงจะแบบถ่ายปีหน้าคงจะได้ดูปี25อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ใช่ ใช่
ข้ามปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆปี25ก็มีบางงานที่เริ่มคุยกันแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าก็เหมือนเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมตื่นเต้นที่จะทำและน่าสนุกมากๆมีงานทั้งในไทยแล้วก็งานที่ทำกับต่างประเทศด้วยครับ
แล้วปีหน้ามีเยอะไหมคะไบร์ท
เยอะครับคิดว่าเยอะกว่าปีนี้ครับจากที่เห็นแบบตารางหรือว่าเห็นคิวแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าปีหน้าน่าจะแบบมีโอกาสได้ไปทัวร์หลายๆที่เลยแล้วก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปทัวร์ที่ที่มันแบบอาจจะไกลอาจจะนอกเอเชียไปด้วยอะไรเงี้ยครับกำลังมองหาโอกาสอยู่ครับ
แสดงว่าปีหน้าก็คือทุ่มเทกับการทำงานอีกเช่นเคย
เช่นกันครับปีหน้าครับก็เรื่องการทำงานเราเต็มที่อยู่แล้วเป็นช่วงเวลาของการทำงานครับอายุ26เนาะแต่ว่าก็คิดว่าปีหน้าก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะมีเวลาที่จะได้กลับมาดูแลเหมือนรูปร่างหรือว่ามีเวลาให้กับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬามากขึ้นรู้สึกห่างเหินจาก กีฬาเหลือเกินอยากกลับไปเตะบอลอยากกลับไปต่อยมวยเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็วันก่อนเราก็ไปเตะบอลกับเพื่อนมาเพื่อนกราฟ
โอ้โหหอบเลยครับผมลง3 นาทีแล้วผมก็มานั่งแล้วผมก็
เปลี่ยนตัวบ่อยมาก
เปลี่ยนตัวบ่อยมากใช่ครับ ไหวแค่นั้นครับช่วงนี้เดี๋ยวจะกลับมาครับเดี๋ยวไบร์ทจะกลับมาแน่นอนครับไบร์ทที่เป็นนักกีฬาครับตอนนี้ไบร์ทเป็นนักทำงาน
<laughs>
ครับ
เราก็แบบอ่าน part คอนเสิร์ตด้วย เราก็ตามใจเพื่อนเราน่าดูเหมือนกันนะเลือกเพลง
ใช่ครับ ใช่ใช่ตามใจเลยครับคือเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานของเขาเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะง่ายๆเราอยากจะไปช่วยเขาอยากจะไป เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างความสุขให้เขาแล้วก็แฟนๆของเขาอะไรเงี้ยครับก็ตามใจครับตามใจเพื่อนมากๆครับ
จริงๆเหมือนชิวๆพักผ่อนหรือว่ายิ่งแบบว่า
ครับ
งานหนักเลยที่ไปค่ะพี่มาร์ค
ก็ไม่หนักนะครับผมว่าของผมชอบร้องมาทำเพลงแหละครับก็ไปร้องเพลงก็มีความสุขดีแฟนๆกลัฟก็น่ารักให้การตอบรับดีแล้วก็จริงๆการไปเตะบอลกับเพื่อนๆก็ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมันเป็นเหมือนแบบกระชับมิตรมากกว่าก็ทุกคนก็เหมือนมา enjoy กันไม่ได้มีใครแบบโอ้โหวิ่งไล่จริงจังกันคือเตะกัน15กี่นาทีนะ30นาทีไม่มีการฟาวล์กันเกิดขึ้นเลย
ใช่
นะครับทุกคนเล่นกันแบบว่ามิตรภาพสุดๆครับ
แล้วก็
เออ เออ
ครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ
เน่ มีแววหรือเปล่านะ
แต่ว่าสนุกสนุกแน่นอนครับงานผมก็คือเขาเรียกอะไรตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ซ้อมดนตรีเราซ้อมดนตรีกันหนักมากเราซ้อมโชว์กันหนักมากอะไรเงี้ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันในงาน fan meeting นี้แน่นอนครับ เป็นจริงๆชื่องาน Home Party ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็จะมีความอบอุ่นสบายๆแล้วก็จริงๆผมรู้สึกว่า ทุกคนน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่า สำหรับงานนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่เหมือนไม่ค่อยได้เห็นที่อื่นอีกหลายๆอย่างเหมือนกันครับ
เช่นอะไรนะคะ
ก็ต้องไปรอดูครับ
เออ spoil ได้ไหม
เออ
เกสเออ spoil
มี guest แน่นอนครับมี guest หลายคนครับ
เราจะชวนกราฟไปไหมชวนเขาคืนไหมทีนี้
เพิ่งจะถามเมื่อกี้เอง
เรา
นี่ไม่ได้ดูออกมานั่งชัยชนะต่อ
นอกจากกราฟมีใครที่แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
มีคนที่จริงๆมี guest ที่ไม่เคยร่วมขึ้นเวทีกับผมมาก่อน ครับเดี๋ยวลองดูกัน
แต่ว่าเคยร่วมงาน
ไม่แน่ใจ
เออ
มี guest ผู้หญิงไหมคะ
guest ผู้หญิงมีครับ
เออ
แต่เราดู
เป็นพี่เบลหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี
แต่มันก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์ของปาร์ตี้แน่นอนครับเดี๋ยวรอดูครับ
่ แล้วเรามีธีมไหมอ่ะ มีแบบว่า อยากให้แฟนๆแบบธีมไหน
การแต่งตัวเหรอ จริงๆผมว่าพอเป็นงาน home party ก็ไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายก็คิดซะว่าได้ชุดนอนก็ได้ไม่ติดเลยครับผม happy ครับอยากเห็นเหมือนกัน
แล้วก็ต้องมาด้วยเสื้อแอปโทสิ
<laughs> ได้เลยครับเสื้อโต้ก็ดีครับ
พี่ไบร์ทมีแผนจะแบบ อยากจะไปแบบว่าดูบอลอังกฤษบ้างไหม
อ๋อ ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสเขาเรียกอะไรอะถ้าเกิดว่าช่วงที่ไป คืออาศัยช่วงที่ Burberry เขาชวนไปดู London Fashion Week ครับ ถ้าเกิดมีเวลาก็เดี๋ยวก็จะไปดูบอลแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มี plan ว่าแบบจะไปเที่ยวเองจริงจังขนาดนั้น เพราะว่าปีหน้าก็
อ่า
จริงๆมีถามที่เหมือนกันว่าแบบผมสามารถแบบหายไปสัก10 วันไปไกลๆได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาอ๋อไม่มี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 ใช่ใช่
เพราะเราตั้งใจทำงาน
ครับครับ
การบ้านสุดกี่วัน
ผมไม่รู้เลยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมกรานี้ก็อาจจะมีแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่ต่างประเทศอาจจะยังยากอยู่ครับเพราะงานค่อนข้างแน่น
แต่ถ้าสมมติว่าไปงานแล้วมีโอกาสแวะก็จะแวะไปใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่เราอาศัยเที่ยวตอนทำงานมากกว่าครับเหมือนอย่างปีล่าสุดก็ที่ได้พาแม่เที่ยวก็ต้องขอบคุณงานทุกๆงานที่ให้ผมได้ไปต่างประเทศผมก็พาแม่ไปเที่ยวด้วยกัน
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
ไบรท์เป็นตัวแทนอวยพรปีใหม่ไปเลยทีเดียวลูกอ่ะ
โอ้ได้เลยครับ ครับผมก็
ห้าสี่สามสองเอาไปจ้าอวยพรปีใหม่จ้า
ครับผม Merry Christmas and Happy New Year นะครับสำหรับช่วงเทศกาล
อ่า
festive แบบนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนที่ไปเที่ยวนะครับขอให้ทุกคนไม่ประมาทในการเดินทางนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมหรือว่าถ้าอยู่ที่บ้านขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับครอบครัวที่บ้านครับแล้วก็ในปีหน้านะครับ 2567 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใครที่อยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จในปีหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขอให้ทุกคนสำเร็จทุกๆอย่างที่คาดหวังกันไว้เลยครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่เขาเรียกอะไร the best ever ของทุกคนเลยสำหรับปีหน้าครับ
โอเค
ใคร insert นะครับ
ขอบคุณไบรท์คร
ได้คัรับ
บ
กล้องตรงกลาง
insert ถ่ายรูปนะจ๊ะ
เสิร์ชภาพนิ่งอ่ะตรง
ตรงไหน
ไล่
กลางเลยครับตรง
ครับตรงกลาง
ไปเลยอ่ะ
กลางเลยน่ะมืออยู่นะ
ไบรท์ ไล่ไปเลยลูก
เรียกเลยนะครับ
เรียกไปเลยไบรท์
นะครับ
อ่ะกล้องพี่นะกล้องพี่อ่ะกล้องนี้ทางนี้ก่อน
หนึ่งสองสามโอเค
ครับ
เลิศ
อ่ะต่อกล้องพี่ต่อกล้องพี่นะ
ครับ
รูปเก่าไม่มีแล้วรูปไบรท์หมดสต็อกแล้วต้องถ่ายใหม่
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตเอาเข้างานเนาะ มาทางซ้ายหน่อย
ต่อ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะทุกคน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไบรท์กล้องนี้หน่อย
ไปค่ะไปค่ะ
โอเคโอ้ยขอรูปด้วยพี่เอก น้องนักศึกษาฝึกงานถ่ายรูปสวยมากขอด้วย
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง ไปจ๋าขอ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ไป